สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวิธีการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าครับ คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่มีสูตรที่เราต้องท่องจำเพื่อนำไปใช้อยู่เยอะเหมือนกัน ยิ่งเรียนสูตรเหล่านี้ก็ยิ่งเยอะนะครับ ผมก็เลยเอ่อลองมาทำความเข้าใจสูตรต่างๆดู ก็ค้นพบว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะฮะการเข้าใจสูตรต่างๆ แล้วก็ที่มาที่ไปของมัน อย่างแรกเลยครับ คือมันทำให้ผมเกิดความรู้สึกสนุกนะฮะ รู้สึกมันได้แบบ เอ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้เหรอ อ๋อ มันมาจากตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พอเราเข้าใจมันแล้วเนี่ย บางครั้งต่อให้เราลืมสูตรไป แต่เราคุ้นเคยกับวิธีการสร้างสูตรนั้นขึ้นมา เราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่จากความเข้าใจนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยหลายๆสูตรเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งท่องจำอีกต่อไปนะครับ ก็เป็นการ save memory ไป ยกตัวอย่างเลยนะครับ เช่นวิธีการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปนั่งจำสูตรอะไรนะฮะ โดยในที่นี้เนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างกับรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าก่อนครับ ก่อนอื่นก็ต้องวาดรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ละด้านเนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากันนะ และแต่ละมุมก็จะมีขนาดเท่ากัน ทีนี้เราอยากรู้ว่าแต่ละมุมเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แหละเราจะไปหากันในคลิปนี้นะ เริ่มต้นจากการวาดเส้นประจากจุดศูนย์กลางไปยังมุมของห้าเหลี่ยมด้านเท่าทุกมุมนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมภายในห้าเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยทั้งหมดห้ารูป คราวนี้วาดวงกลมตรงกลางรูปขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ ทีนี้เนื่องจากมุมในวงกลมเนี่ยมีค่ารวมแล้วเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า มุมในแต่ละยอดของสามเหลี่ยมตรงกลางเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบหารห้าซึ่งก็คือเจ็ดสิบสององศานั่นเองนะ ทีนี้เรามองไปที่รูปสามเหลี่ยมภายในรูปหนึ่งนะครับ เนื่องจากมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้นมุมที่เหลือของมันเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบสองแล้วทั้งหมดเนี่ยหารสองก็จะได้เท่ากับห้าสิบสี่องศานั่นเอง เนื่องจากสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยมันเหมือนกัน ดังนั้นมุมที่เหลือแต่ละมุมก็จะมีค่าเท่ากันไปด้วย ตอนนี้เราได้แล้วครับว่าแต่ละมุมของห้าเหลี่ยมก็คือห้าสิบสี่คูณสองซึ่งก็คือหนึ่งร้อยแปดองศาครับ และถ้าเราอยากรู้ว่าผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราก็เอาหนึ่งร้อยแปดมาคูณห้าก็ได้ห้าร้อยสี่สิบเห็นไหมครับ ไม่ยากเลย และจริงๆเราพิสูจน์ต่อได้ด้วยนะครับว่ามุมภายในรูปห้าเหลี่ยมใดๆเนี่ยผลรวมภายในมุมต่างๆรวมแล้วมันก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบเท่ากันทุกรูปด้วยนะฮะ อันนี้ลองฝากไปทำเป็นการบ้านดูก็แล้วกัน วิธีคิดที่ผมเล่าให้ฟังนี้เนี่ยนะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการหามุมของหลายเหลี่ยมด้านเท่าอื่นๆได้ด้วยนะลองไปหากันดูครับสนุกดีแล้วเนี่ยยังสามารถนำไปคำนวณหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าจากการรู้ความยาวด้านได้ด้วยนะเอออันเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่มีขั้นตอนนะฮะในการคิด แต่ละขั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยเหตุผล ซึ่งเราเรียนรู้เรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะนำไปสู่การวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็เป็น step เป็นเหตุเป็นผลได้ด้วยครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าใจที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์นะฮะ อย่างในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีทำไมมุมในวงกลมถึงรวมแล้วได้ สามร้อยหกสิบ องศาหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ผมได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างละเอียดนะฮะในหนังสือเล่มนี้ครับ ภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์นะฮะ ก็จะมีเรื่องราวที่มาที่ไปเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจนะฮะ อันนี้ก็ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนแล้วก็อ่านเพื่อบันเทิงสมองได้เลยนะครับ ถ้าใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางร้าน Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff นะฮะ อ่ะ สั่งก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ